สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter Wilds Video ครับผม และคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับเราจะมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมจาก trailer ตัวใหม่นะครับที่เพิ่งปล่อยมาจากงานเกม Summer Fest ที่ประเทศอเมริกาลอสแองเจลิสนะครับมีข้อมูลอัปเดตมากมายเข้ามาให้เราได้ลุ้นได้ hype กันอีกแล้วนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับเป็นอัปเดตที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับเป็นสิ่งที่ Capcom ไม่เคยทำมาก่อนเลยครับผม นั่นก็คือเป็นการประกาศคอนเฟิร์มแล้วนะครับว่าเกม Monster Hunter Wilds จะเป็น Cross-play ครับผม ซึ่งตัวเกม Monster Hunter Wilds เนี่ยจะเปิดตัวให้เราได้เล่นกันใน PS5 Xbox Series X S แล้วก็ PC นะครับซึ่งในงานเกม Summer Fest นะครับคุณริวโซได้มาประกาศเองเลยนะครับว่า Monster Hunter Wilds จะเป็น Cross-play ครับผม ซึ่ง Crossplay เนี่ยมันแปลว่าเราสามารถเล่นออนไลน์ได้ด้วยกันทุกแพลตฟอร์มนะครับก็คือ Xbox PS5 แล้วก็ PC เนี่ยจะเล่นออนไลน์ด้วยกันได้นะครับเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่เขาเขียนอธิบายไว้ที่หน้าเว็บไซต์ของตัวเกม Monster Hunter Wilds ดีกว่านะครับ ฟังก์ชัน Crossplay เนี่ยจะ support ให้เราสามารถ match fight หรือ hunt นะครับไปจอยกับเพื่อนๆในแพลตฟอร์มอื่นๆได้นะครับ ต่อมาก็คือถ้าเราไม่ชอบฟังก์ชันนี้นะครับ Crossplay เนี่ยเราสามารถปิดเปิดได้ในเกมของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆเล่นใน PS5 แบบเนี้ยแล้วเราไม่ได้อยากจอยกับคนที่เล่นใน PC นะครับเราสามารถกดปิดการ Crossplay ได้ครับผม เราสามารถ add เพื่อนได้นะครับใน Crossplay แต่เขาบอกว่า Crossplay เนี่ยมันไม่ได้รวมไปถึง Cross Save ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีเกมของเราใน PS5 นะครับเซฟของเราเนี่ยอยู่ใน PS5 นะครับแต่เรามีเกมของเราใน PC ด้วยเซฟมันไม่ได้เชื่อมกันนะครับ มันไม่มีการ cross save เราไม่สามารถเอาตัวละครของเราเนี่ยไปเล่นในแพลตฟอร์มอื่นได้นะครับ รวมไปถึงมันไม่มีการ cross ตัวเกมด้วยนะครับ ก็คือเราซื้อตัวเกมใน PS5 เราก็เล่นได้แค่ใน PS5 นะครับ ถ้าเราจะเล่นใน PC ด้วย เราต้องซื้อเกมใหม่ จะเล่นใน Xbox เราต้องซื้อเกมใหม่นะครับ สำหรับเพื่อนๆทางฝั่ง Xbox และ PS5 นะครับ ถ้าเราจะเล่นออนไลน์เนี่ย Multiplayer นะครับ เราจะต้องมี Membership นะครับ ทาง PS5 เราจะต้องมี PlayStation Plus นะครับ ส่วนทาง Xbox เนี่ย เราจะต้องมี Ultimate Membership นะครับ ผมก็ไม่เคยใช้ Xbox เหมือนกันนะครับ เรื่องที่ 2 ต่อมานะครับ ที่เราได้เห็นจากใน trailer ตัวใหม่ ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของ Mounting Fighting ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือการต่อสู้บนหลังของตัวเจ้า Secret ของเรานะครับ มันจะมีฉากที่ตัว Secret ของเราเนี่ยวิ่งหนีเจ้าตัว monster ตัวใหม่นะครับ ก็คือหนอนยักษ์ทะเลทรายนั่นเองนะครับ ที่เราได้เห็นกันในคลิปแรก คลิปนี้เนี่ยเขาเปิดตัวตัวนี้มาให้เราได้เห็นกันอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันตอนหลัง มันจะมีจังหวะหนึ่งนะครับที่นกของเราเนี่ยมันสามารถกระโดด hop ได้นะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงว่านกของเรามันสามารถไปใน map ได้แบบอัตโนมัตินะครับ แต่ผมลืมพูดไปว่าจริงๆแล้วนกของเราเนี่ยมันก็สามารถเคลื่อนที่บังคับได้เหมือน Palamute เลยนะครับ เราอยากให้มันเลี้ยวซ้ายแล้วก็กดซ้ายกดขวาแบบนั้นได้เลยนะครับ เราเห็นว่านกของเราเนี่ยมันมีการกระโดดได้นะครับ มันเหมือนกับเรากด dodge กดกลิ้งหลบอะแต่ว่าเวลาเราอยู่บนหลังนก มันจะกระโดด hop ไปนะครับ แสดงว่า มันจะมี mechanic หรือว่าการต่อสู้บนหลังสัตว์เนี่ยที่ค่อนข้างลึกกว่าแค่ขับหมานะครับแสดงว่านกของเราเนี่ยน่าจะเป็น mechanic หลักเลยว่าเราจะต้องแบบขึ้นนกลงนกตลอดเวลานะครับเพราะว่าเราก็ได้เห็น mechanic ในการเปลี่ยนอาวุธแล้วนะครับมันจำเป็นว่าเราจะต้องมาที่นกนะครับถึงจะเปลี่ยนอาวุธได้ ต่อมาเรามาดูทางฝั่งของ monster ใหม่ที่เพิ่มเข้ามากันดีกว่านะครับ monster ตัวแรกนะครับก็คือเจ้าลาวิทานที่เราได้เห็นกันในคลิปแรกนะครับหนอนทะเลทราย monster ตัวนี้เป็น monster ประเภทเลวิทานนะครับแต่เป็นเลวิทานที่ไม่ว่ายน้ำแต่ว่ายทรายนะครับมันเป็นการ confirm ว่าใน Monster Hunter Wilds เราจะมี monster ประเภทเลวิทานกลับมานะครับชื่อของมันมีชื่อว่าบาลาฮาร่าครับผมซึ่งความสามารถของมันเนี่ยเหมือนมันจะเป็นหนอนทะเลทรายที่สามารถสร้าง quicksand ได้นะครับหรือว่าทรายดูดนั่นเองมันมีฉากที่เราถูกมันไล่มาเป็นกลุ่มนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราไปต่อสู้กับเจ้าตัวใหญ่ไอตัวนี้เนี่ยมันให้อารมณ์อัลมูดรอนในภาค Monster Hunter Rise เหมือนกันนะครับมันพ่นน้ำอะไรสักอย่างออกมานะครับเหมือนกับน้ำมันอะไรประมาณนั้นนะทำให้เราหนืดนะครับมันสามารถสร้างทรายดูดได้นะครับดูดเราลงไปมันจะมีฉากหนึ่งที่เราเนี่ยจะต้องกระโดด Superman dive นะครับไม่งั้นเราจะถูกดูดลงไปนั่นเอง และ monster ตัวที่ 2 ต่อมานะครับคุณเรียวโซเขาพูดออกมาเองเลยนะครับว่า monster ตัวนี้เนี่ยเป็น monster ที่สำคัญมากในเกมนี้เลยให้เราจับตามันเอาไว้ดีๆนะครับแต่เขายังไม่บอกว่ามันชื่ออะไรและมันทำอะไรได้นะครับมันออกมาแค่แวบเดียวแค่นั้นเองนะครับลักษณะของ monster ตัวนี้เนี่ยถ้าให้ผมเดานะครับมันยังไม่ใช่มังกรนะครับเพราะว่ามันมีแค่ปีกกับขาหลังสองขานะครับมันน่าจะเป็น Flying Wyvern เหมือนกับ Astalos นะครับเป็น Flying Wyvern ที่สามารถใช้พลังสายฟ้าได้นะครับมันคือ Flagship Monster ประจำภาคหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่มีการคอนเฟิร์มนะครับซึ่งหน้าตาของมันเนี่ยคล้ายกับชากาลูมากาล่ามากๆเลยแต่นั่นแหละผมว่ามันยังไม่ใช่มังกรนะครับมันน่าจะเป็นสาเหตุหลักที่เราได้เห็นสายฟ้าในเกมนี้นะครับสายฟ้าที่แบบผ่าลงมาที่สายล่อฟ้าอะไรพวกนี้มันน่าจะเป็นตัวที่ทำไอ้นี้ออกมานะครับก็มารอลุ้นกันว่าไอ้ตัวนี้มันจะใช่ flagship หรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่า mechanic ในการสู้กับไอ้ตัวนี้เนี่ยน่าจะสนุกแน่ๆครับผม อีกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราได้เห็นนะครับก็คือมีการคอนเฟิร์มว่าเราจะมี Turf War กลับมานะครับเราเห็นฉากที่โดชากุมะเนี่ยถูกไอ้เจ้าบาลาฮาร่ารัดนะครับแสดงว่ามันน่าจะมีการต่อสู้กันที่จริงจังของ monster มากขึ้นนะครับในภาค Rise เนี่ย monster มันสู้กันจริงจังมากนะครับมากกว่าภาค World ภาค World เนี่ยมันแค่มากัด 2-3 ทีแล้วก็เหวี่ยงตัวใดตัวหนึ่งชนะไปนะครับแต่ในภาค Rise อะอย่างเช่นแมกนามาโลสู้กับพวกมังกรเนี่ยจริงจังมากครับผมกระโดดขึ้นไปปุ้งปังปุ้งปังนะครับและเราก็ได้เห็นอีกฉากหนึ่งที่ monster ตัวใหม่สายฟ้านะครับมันยิงสายฟ้าใส่โดชากุมะนะครับไม่น่ารอดตุ้มแรงขนาดนี้ครับผม ในคลิปนี้ยังไม่มีการอัปเดต mechanic ใหม่ของ gameplay ออกมาให้เราเห็นสักเท่าไหร่นะครับ มีตอนแรกที่มีฉากการยิง Slinger Pod นะครับ ผมคิดว่าที่เขายิงไปเนี่ยอาจจะเป็นไอ้เจ้า Scaster นะครับ หรือว่าไอ้ Thorn Pod นะครับที่เราไปยิงใส่หน้า monster แล้วมันทำให้ monster stun ได้นะครับ มันยิงใส่เจ้าบาลาฮาร่าตัวเล็กนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของ story กันสักนิดหนึ่งดีกว่านะครับ ตอนแรกเนี่ยผมบอกว่ามันไม่น่าจะมีคนอาศัยอยู่ที่ Forbidden Lands นะครับในคลิปที่แล้ว แต่พอมาในคลิปนี้เนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่เขาเข้าไปที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็มีโดชากุมะโผล่ออกมานะครับมันเป็นเหมือนฉาก cutscene สัก cutscene หนึ่งนะครับมันเหมือน confirm ว่าเรามาบุกเบิกดินแดนนี้แล้วเราก็เจอหมู่บ้านมีคนอยู่ที่นี่นะครับมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเด็กน้อยเนตะนะครับซึ่งก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องราวมันจะต่อเนื่องกันยังไงนะครับ มี NPC ใหม่โผล่มา 1 คนนะครับตอนแรกที่เขาวิ่งมากับเราถ้าให้ผมเดานะครับ NPC ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นชาวบ้านที่อยู่ที่ Forbidden Lands อยู่แล้วนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาขับ Seiklette มานะครับขับนกมาเหมือนกันมันน่าจะแปลว่าจริงๆแล้ว Seiklette เนี่ยมันเป็นสัตว์พื้นเมืองของ Forbidden Land นะครับมันไม่ได้มากับเรา มันไม่ได้นั่งเรือทะเลทรายมากับเรานะครับเรามาที่นี่เราเรียนขับ Seiklette แล้วเขาก็สอนเราอะไรประมาณนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้แน่เลยก็มารอลุ้นกันนะครับว่า NPC คนนี้จะมีบทบาทยังไง อีกหนึ่งเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆนะครับเขาได้ประกาศเกี่ยวกับ demo ของตัวเกมนะครับ demo ของตัวเกมเนี่ยมันจะมาพร้อมกับ trailer ต่อไปนะครับซึ่งจะมาในช่วงประมาณเดือนสิงหาครับผมเขาบอกว่าจะมี trailer ใหม่นะครับในช่วงเดือนสิงหาในงาน Gamescom นะครับประมาณวันที่ 20-25 August นะครับหรือว่าสิงหานั่นเองหลังจากที่ประกาศตัว trailer เนี่ยจะมีตัว demo ให้เราได้เล่นกันนะครับซึ่งถ้า demo มาเร็วขนาดนี้นะครับมันก็อาจจะแปลว่าตัวเกมมันอาจจะมาช่วงต้นปีก็ได้นะครับเขายังไม่ได้บอกนะครับว่าตัวเกมเนี่ยจะเปิดตัววันที่เท่าไหร่แต่เขาบอกว่าเกมมาปี 2025 ผมคิดว่าประมาณครึ่งปีหลังจากที่ demo ออกเราน่าจะได้เล่นเกมกันอย่างแน่นอนนะครับไม่ช่วงต้นปีมกราหรือก็ช่วงมีนานี่แหละผมคิดว่าอย่างนั้นเลย โอเคครับผมวันนี้ก็คร่าวๆนะครับกับข้อมูลใหม่จากตัว trailer ใหม่จากงาน Summer Fest ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคลิปต่อไปที่ผมจะทำเนี่ยผมอยากจะทำเกี่ยวกับรายละเอียดของระบบหลักของเรานะครับก็คือระบบ Switch Weapon หรือว่า Secondary Weapon นะครับการใช้ 2 อาวุธนั่นเองเราจะมาลอง discuss กันดูนะครับว่ามันจะมีรูปแบบไหนบ้างอาวุธไหนบ้างที่เอาออกไปคู่กันได้นะครับเราจะสามารถจัดบิวของเราได้ยังไงบ้างจากการมี 2 อาวุธนะครับเป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยผมชอบอันนี้มากๆเลยโอเคครับผมแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าไงวันนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ